สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Thainews ออนไลน์นะคะ จะมาขอบอกเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราลองไปดูกันดีกว่านะคะว่างวดนี้เนี่ยจะมีเลขไหนเด่นข่าวไหนดังกันบ้าง เราได้มีการรวบรวมมาให้แล้วค่ะ แต่ขอคร่าวๆนะคะ งวดนี้มาเริ่มกันที่แม่น้ำหนึ่งค่ะ จะเน้นไปที่เลขห้าแล้วก็เลขสามนะคะ ฟันห้าส่วนเลขสองตัวเนี่ยได้แก่ ห้า สาม ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แล้วก็เลขสามตัวก็คือ ศูนย์ ห้า สาม นั่นเองค่ะงวดนี้นะคะ ออก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์บอกเลยว่าคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่พลาดค่ะ เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยชอบเลข ศูนย์ สี่ สาม เก้า สี่ หก สี่ สอง สาม แล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า เขาชอบเลขนี้มากเลยนะคะ ซึ่งใครที่ชอบเลขไหนเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ เล่นเบาๆนะครับ ทำงานเท่านั้นที่จะได้เงินมาแบบชัวร์ๆ ขอให้ถูกขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ ระวังเบิ้ล สอง สอง แล้วก็ สอง สี่ อ่า อันนี้เป็นของคุณมนต์สิทธิ์ คุณมนต์สิทธิ์นะคะ ทีนี้ในส่วนของแม่ย่างูสวงนาคินีได้ให้โชคชาวบ้านที่ขึ้นไปกราบไหว้จุดธูปมงคลเนี่ยขอเลขเด็ดก็จะเห็นเป็นเลขก็คือ ศูนย์ ห้า เจ็ด นะคะ แต่หลังจากมีการจุดแล้วค่ะ ลมพัดแรงมาก ทำให้ธูปแตกแล้วก็เลขหายนะคะ แต่ยังไงค่ะก็ได้เลขมาแล้วสามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนข่าวนี้ค่ะบอกว่าเอ่อเป็นข่าวที่มีผู้สื่อข่าวไปดูรังผึ้งฝูงใหญ่เลยค่ะ ได้มีการกำลังเกาะทำรังอยู่ภายในห้องเครื่องยนต์ของรถกระบะคันหนึ่ง ทะเบียนก็คือ เอ่อ เก้าเก้าหกหก เพชรบูรณ์นะคะ ต้องบอกเลยว่า เก้าเก้าหกหก เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะคะ ในงานนี้ค่ะบอกเลยว่าเจ๊ฟองเบียร์ไม่พลาดนะคะ ได้มีการให้แนวทางอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นเลขสองตัว เน้นไปที่เลขสามนะคะ สามตัว อย่างเช่นงวดนี้เนี่ย ก็จะเน้นหลักๆไปที่เลขห้า สามตัวนะคะ จะเน้นหลักๆไปที่เลขห้า ก็ได้แก่ อ่า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง แล้วเม็ดเดียวเนี่ยได้แก่ ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สาวเบ้นค่ะ ดาราสาวคนสวยของเราก็คืออ่า ได้มีการใบ้เหมือนกัน บอกใบ้ ได้มีการบอกว่า เออ แคปชั่นเนี่ยถึงเวลาตัวเลขเลื่อนไปดูที่เลขสอง พร้อมกับมีการออกมาเผยเลขเป็นเลขหางประทัดนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลย มีทั้งหมด สาม ชุดใหญ่ด้วยกันค่ะ โดยมีเลขก็คือ สาม ศูนย์ ขีดแปด ห้า สาม แปด เก้า ขีดหก เจ็ด ห้า หก เก้า ขีดสาม เจ็ด สอง ค่ะ เป็นเลขชุด สาม สาม ชุดนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็ได้มีการรวบรวมมาคร่าวๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหมอแชมป์กันตพัฒน์ค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของความรวยเช่นเดียวกันนะคะ ใกล้หวยออกแล้วแบบนี้ มีหัวข้อระบุค่ะว่าหวยออก หก ราศีที่เตรียมตัวจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรง สองตัวตรง รับทรัพย์ก้อนใหญ่ เตรียมเป็นมหาเศรษฐี ประกอบไปด้วย หนึ่ง ราศีกุม สอง ราศีมีน สาม ราศีเมษ สี่ ราศีกัน ห้า ราศีพิจิก และ หก ราศีธนูค่ะ ใครที่ราศีกันไหนกันบ้างคะ เออ ซื้อไว้แล้วหรือยังนะ ถ้ายังไม่ได้ซื้อรีบๆเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆสมหวังกันทุกคนค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม